นวกนิเทศ 1020 ในนวกมาติกาเหล่านั้น อาฆาตวัตถุ9เป็นไฉน อาฆาตวัตถุ9คือ 1. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้ได้กระทำความเสื่อมเสียแก่เราแล้ว 2. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้กำลังกระทำความเสื่อมเสียแก่เรา 3. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้จะกระทำความเสื่อมเสียแก่เรา 4. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้ได้กระทำความเสื่อมเสียแก่คนผู้เป็นที่รักที่ชอบพอของเราแล้ว 5. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้กำลังกระทำความเสื่อมเสียแก่คนผู้เป็นที่รักที่ชอบพอของเรา 6. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้จะกระทำความเสื่อมเสียแก่คนผู้เป็นที่รักที่ชอบพอของเรา 7. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้ได้กระทำประโยชน์แก่คนผู้ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบพอของเราแล้ว 8. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้กำลังกระทำประโยชน์แก่คนผู้ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบพอของเรา 9. ความอาฆาตย่อมเกิดขึ้นด้วยคิดว่า ผู้นี้จะกระทำประโยชน์แก่คนผู้ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบพอของเรา เหล่านี้เรียกว่า อาฆาตวัตถุ9